สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ วันนี้เจนก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ 3 เรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องที่ 1 ก็จะเป็นการแจ้งเกิดลูกนะคะ เรื่องที่ 2 ก็จะเป็นการนำเข้าทะเบียนบ้านที่ไทยนะคะ แล้วก็เรื่องที่ 3 ก็จะเกี่ยวข้องกับการเกณฑ์ทหารนะคะ ซึ่งหากใครชอบนะคะ คุณแม่คุณพ่อท่านไหนชอบนะคะ เจนขอให้กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้เจนด้วยนะคะ เข้าเรื่องกันเลยเนาะ ก็คือ 3 เรื่องนี้นะคะ จะเป็นเรื่องที่คุณแม่เนี่ยเข้ามาถามในกลุ่ม สะใภ้สวีเดนเนี่ยเยอะมากนะคะ คือเจนเนี่ยเป็นสะใภ้สวีเดนเนาะ สามีเจนเป็นคนสวีเดนนะคะ เรื่องที่ 1 ที่เพื่อนๆหลายๆคนเข้ามาถามคือ แจ้งเกิดลูกไม่เอาเข้าทะเบียนบ้านได้ไหมนะคะ เพราะว่า 3 เรื่องที่เจนจะพูดเนี่ยมันจะสอดคล้องกันไปถึงจนถึงเรื่องของ ถ้าเรามีลูกชายนะคะ ไปจนถึงเรื่องการเกณฑ์ทหารนะคะ เรื่องที่ 1 การแจ้งเกิดลูกสำคัญไหมนะคะ เจนบอกเลยค่ะว่าการแจ้งเกิดลูกนะคะสำคัญมากๆนะคะ หนึ่งเลยคือการแจ้งเกิดลูกเนี่ยจะเป็นการเหมือนเรา สร้างโปรไฟล์ให้ลูกนะคะ การแจ้งเกิดลูกเนี่ยเราจะต้องไปแจ้งเกิดที่สถานทูตไทยนะคะ เจนอยู่สวีเดน เจนก็ไปแจ้งเกิดลูกที่สถานทูต ไทยในสวีเดนนะคะ แล้วก็ การแจ้งเกิดเนี่ยก็จะมีเอกสารนะคะ เอกสารเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูในสถานทูตของเราได้ในแต่ละประเทศนะคะ ว่าเอกสารที่เราจะต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะคะ ที่สวีเดนก็จะมีเอกสารเกี่ยวกับการคลอดบุตรนะคะ ซึ่งต้องขอจากโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็จะมีจาก kommun ที่เราอยู่นะคะ kommun ก็คืออำเภอที่เราอยู่นั่นเองนะคะ ก็จะมีเอกสารพวกนี้เข้ามานะคะ การแจ้งเกิดลูกดีไหม ดีมากๆนะคะ เป็นการสร้างโปรไฟล์ให้กับลูกของเรานะคะ แล้วก็ การแจ้งเกิดลูกเนี่ยเป็นเพียง 50% เท่านั้นในการเป็นคนไทยนะคะ เช่น สมมุติว่าเราไปแจ้งเกิดลูกเรานะคะ ถ้าคุณแม่แจ้งช้า ข้อเสียมันก็จะมี เช่น คุณแม่คลอดลูกที่ภาคเหนือ แต่พอแบบเอ้ยย้ายไปภาคใต้ แต่พอไปอยู่ภาคใต้ปุ๊บนึกขึ้นได้ว่าเอ้ยอยากแจ้งเกิดลูกอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันอาจจะผ่านไป 7-8 ปีแล้ว การที่ตามหาข้อมูลเก่าๆเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนะคะ ต่อไปในกรณีของคุณพ่อคุณแม่เสียชีวิตนะคะ แล้ว ลูกเนี่ยเกิดแบบเอ้ยอาจจะมีญาติอยากให้เป็นคนไทย อยากจะให้รับมรดกหรืออะไรต่างๆนานานะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้เนาะ เกิดลูกไปเมืองไทยลูกอยากเป็นคนไทยอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะต้องมาตามหาว่าพ่อแม่คือใคร คือค้นเอกสารนะคะทุกคน มันจะเป็นสิ่งที่ยากมากๆ เพราะฉะนั้นการแจ้งเกิดลูกแจ้งได้แจ้งไปเลย มีเวลาให้ไปแจ้งเกิดลูกนะคะ แล้วก็ถ้า ถึงแม้ว่าพ่อแม่ไม่ได้ย้ายถิ่นฐาน พ่อแม่ไม่ได้เสียชีวิต แต่ คุณก็ต้องมีเอกสารวุ่นวายมากๆ ที่จะต้องทั้งไปติดต่อโรงพยาบาล ทั้งไปติดต่ออำเภอที่คุณอยู่ อย่างเจนนะคะ เจนก็ไปติดต่อ เจนคิดว่าเจนแจ้งเกิดลูก เจนไปทำทุกอย่างเรียบร้อยตามใน ที่เขา list ให้เขาให้ทำนะของสถานทูตนะคะ เจนก็ไปทำ เจนก็คิดว่าเจนก็ทำเสร็จเรียบร้อย พอส่งข้อมูลไปหาสถานทูต สถานทูตบอกว่าเอกสารคุณเจนหมดอายุค่ะ คือเราอ่ะจะบินไปสต็อกโฮล์มเพื่อที่จะไปแจ้งเกิดลูกไปถ่ายไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเซ็นชื่ออะไรเงี้ย ซึ่ง เราก็ต้องได้มาขอเอกสารใหม่ทุกคนเริ่มต้นใหม่อะไรเงี้ยค่ะ มันมีเอกสารบางอย่างที่มันมีการหมดอายุนะคะ เจนก็ลืมแล้วเหมือนกันเนาะ ถ้าทำจริงๆอะค่ะ เดี๋ยวเจนช่วย เว็บดูเว็บให้นะคะ อย่างที่สอง เอาลูกเข้าทะเบียนบ้านที่ไทยได้ไหมนะคะ เจนบอกเลยว่าได้นะคะ ถ้าลูกของเราเป็นผู้หญิง แจ้งเกิดปุ๊บ เอาเข้าทะเบียนบ้านปั๊บ การแจ้งเกิดลูก ลูกคุณยังไม่เป็นคนไทย 100% นะคะ การแจ้งเกิดคือการให้เขามีตัวตน ให้เขามีข้อมูลในสารระบบนะคะ เรื่องที่สองคือเอาเข้าทะเบียนบ้านที่ไทยนะคะ เด็กไทยจะเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์ก็คือการนำ กระบวนการที่แจ้งเกิดและเอาลูกเราเนี่ยไปเข้าทะเบียนบ้านที่ไทย นั่นคือการเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์ 100% ถ้าเป็นลูกผู้หญิงเจนแนะนำให้เอาเข้าได้เลยนะคะ ส่วนถ้าเป็นลูกผู้ชาย และถ้าคุณแม่มีความแบบ เอ้ยคิดว่ายังไม่แน่ใจว่าแบบมันเพราะว่าที่ไทยมันจะมีระบบว่าถ้าชายไทยเป็นคนไทยจะต้องเกณฑ์ทหารใช่ไหมคะ เรื่องนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ไม่อยากให้น้อง เป็นคนไทยโดยสมบูรณ์นะคะ ก็คือแจ้งเกิดไว้แต่ยังไม่ต้องเอาเข้าทะเบียนบ้านที่ไทยนะคะ ฟังนะคะ แจ้งเกิดได้สำคัญมาก แต่ไม่ต้องเอาเข้าทะเบียนบ้านที่ไทย ตอนนี้คือเจนพูดณปัจจุบันนะคะ อัปเดตข่าวสารณปัจจุบันนะคะ ทีนี้นะคะ พอเราไม่เอาลูกเข้าทะเบียนบ้านที่ไทย ที่ไทยเขาก็จะมองไม่เห็นว่าลูกเราเนี่ยอยู่ในทะเบียนบ้าน ทุกคนพอนึกภาพออกไหม เพราะฉะนั้นน้องก็ยังที่จะ น้องก็เขาก็ไม่ได้เป็นคนไทยโดยสมบูรณ์ก็ยังไม่สามารถคัดเลือกทหารได้นะคะ แต่ส่วนคุณแม่ท่านไหนที่อยากให้ลูกเอาเข้าทะเบียนบ้านทั้งลูกชายและลูกสาว อันนี้คือ สามารถเอาเข้าได้เลยนะคะ ก็คือเป็นคนไทยโดยสมบูรณ์เลยนะคะ ส่วนคุณแม่ท่านไหนที่มีความกังวลว่าเอ้ยยังไม่อยากให้น้องเป็นทหารนะอะไรเงี้ย ก็แจ้งเกิดไว้ก่อน แต่ยังไม่เอาเข้าทะเบียนบ้านที่ไทยนะคะ ทีนี้ การ การที่ลูกเราแจ้งเกิดที่ไทย มันจะมีส่วนหนึ่งในการทำพาสปอร์ตเล่มแรกนะคะ พาสปอร์ตเล่มแรก คุณทำได้โดยที่ไม่ต้องเอาทะเบียนเอาชื่อลูกเข้าทะเบียนบ้านที่ไทย ทุกคนพอนึกภาพออกไหมลูกเราเป็นคนไทย ก็จริง ทำพาสเล่มแรกได้ แต่ลูกเรายังไม่มีชื่อที่ไทย พาสเล่มแรกพาสเนี่ยมันมีอายุการใช้งานที่ 5 ปีนะคะ ถ้าเจนจะให้ trick ทุกคนเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เจนคิดไว้เนาะก็คือ ตอนนี้ก็เหมือนถ้าลูกไปเมืองไทยก็ไปกับคุณพ่อคุณแม่ใช้พาสสวีเดนใช้พาสต่างประเทศใช่ไหมคะ แต่พอสมมติว่าลูกเจนได้สักประมาณสัก 25 เพราะว่าลูกเจนก็ได้ลูกชายนะคะ คุณแม่ก็มีการแบบนิดนึงนะคะ ก็ยังไม่อยากให้ น้องเกณฑ์ทหารเนาะ ก็คิดว่าตอนลูกชายของเราเนี่ยค่ะ อายุ 25 เราสามารถเริ่มทำพาสปอร์ตเล่มแรกให้ลูกเราแล้ว เพราะว่าพาสปอร์ตเล่มแรกไม่ต้องเอาเข้าทะเบียนบ้านที่ไทยนะคะ ย้ำนะคะ พอได้พาสปอร์ตเล่มแรกเสร็จปุ๊บ ลูกเราก็จะอายุ 25 26 27 28 29 30 ใช่ไหมคะ ก็จะประมาณอายุสักประมาณ 30พออายุ 30 เสร็จปุ๊บ เรา ไปค้นข้อมูลของสัสดีค่ะ มันจะมีข้อมูลที่บอกว่าถ้าอายุ 30 เนี่ยเขาจะให้เป็นทหารกองเกิน คืออายุ คือพูดง่ายๆว่าแก่เกินที่จะเป็นทหารว่าง่ายๆนะคะ ก็เขาก็จะปลดให้ ก็คือเราก็ต้อง อันนี้ต้องไปคุยนะ แล้วหลังจากนั้น พอพาสปอร์ตเราหมดปุ๊บ เราไปคุยเสร็จปุ๊บ เราเข้าใจแล้วว่ากระบวนการเราจะทำไง หลังจากนั้นเราถึงเอาลูกเราเข้าทะเบียนบ้านที่ไทยนะคะ คุณแม่นะ อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆเนาะ เป็นเล่าสู่กันฟังนะคะ ไม่ใช่ trick เนาะ จะพูดว่าเล่าสู่กันฟังดีกว่าค่ะ ซึ่ง ข้อมูลเนี้ยเนี่ยคุณแม่หลายๆท่านเนี่ยเข้ามาถามในห้องบ่อยมากๆนะคะ ซึ่งบางคนก็ถามว่า เอ้ย แจ้งเกิดไม่เอาเข้าทะเบียนบ้านได้ไหม คือไม่กล้าเอาเข้าอะไรเงี้ย คือเจนจะบอกว่ามันเป็นคนละส่วนนะคะ การแจ้งเกิดคือเป็นคนไทยแล้ว 50% คิดง่ายๆเนาะ 50% พอเอาเข้าทะเบียนบ้านเป็นคนไทย 100% นะคะ ทีเนี้ยเนี่ย ข้อมูลเนี้ยเจนหาใน Facebook เจนหาใน YouTube นะคะ ก็ยังไม่มีคนทำนะคะ แล้วก็แม่แม่บ้านคุณแม่หลายๆท่านเนี่ยก็ไปถามในกลุ่มสะใภ้สวีเดนเยอะมากแล้วก็บ่อยมาก แล้วเจนไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านได้เลยนะคะ เพราะว่าเจนตอบทุกคำถามที่เจนเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าเราได้รับรู้ความรู้แบบนี้มานะคะ เราจากประสบการณ์ของเราตรงๆ จากการที่เราได้คุยกับเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในสถานทูตไทยในสวีเดนโดยตรง เราก็ได้ข้อมูลมาแน่นพอสมควรนะคะ เจนก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า ไม่ปล่อยผ่าน เจนไม่ปล่อยผ่าน คนไหนที่สงสัยเจนเข้าไปตอบถ้าเจนเห็นนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเราทำพลาดไปนิดเดียวเนี่ย การวางแผนในชีวิตของเราและของลูกเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปเลยนะคะ เจนก็ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนาะก็สรุปง่ายๆนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแรกอาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะคะ แต่ถ้าเจนมีอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์อะไรเจนจะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเจนด้วยนะคะ เจนมี Facebook แล้วก็มีช่อง YouTube นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ